ปรึกษา และสนทนาธรรม หัวข้อที่ หนึ่งร้อยสิบสาม จิตที่ติดสมถะ จะเป็นเหตุให้เกิดอะไร
ในเมื่อท่านบริกรรมภาวนาบางครั้ง ซึ่งจิตมีอาการสงบควบลงไปแล้ว ก็สงบควบควบควบลงไปไปถึงระดับที่นิ่งนิ่งเป็นอัปปนาสมาธิ แต่ท่านไม่สามารถที่จะกำหนดตามองค์ฌานวิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตาได้ ถ้าท่านผู้ใดภาวนาเป็นได้อย่างนี้ก็ปล่อยให้มันเป็นไปเถอะ อย่าไปกลัวว่าจิตมันจะติดสมถะ ในเมื่อจิตสงบเป็นสมาธิขั้นสมถะบ่อยเข้าบ่อยเข้า มันก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านเกิดมีสติ ทีนี้ในเมื่อท่านมีสติมีกำลังแก่กล้าขึ้นสมาธิมีกำลังแก่กล้าขึ้น จริงอยู่ในขณะที่จิตอยู่ในอัปปนาสมาธินั้นมันติดสมถะจริงๆเพราะมันนิ่งรู้อยู่ในจุดเดียวมันไม่รู้สิ่งอื่น เมื่อเป็นเช่นนั้นมันก็ไม่มีปัญญาจริงๆนั่นแหละ เอาแต่ใครภาวนาเป็นอย่างนี้จริงๆขอให้ดูให้มันชัด จะมัวแต่เถียงกันให้ปวดศีรษะ เมื่อมันสงบนิ่งลงไปจริงๆแล้วผลมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ มันจะเกิดขึ้นต่อเมื่อจิตถอนออกจากอัปปนาสมาธิแล้ว พอเกิดความคิดขึ้นมาพับเดียวเท่านั้น จิตของท่านจะมีสติจดจ้องตามรู้ความคิดไปเป็นลำดับลำดับจะไม่พลาดจากความคิดที่เกิดขึ้นนั้น ความคิดที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นธรรมารมณ์ เป็นอารมณ์ของจิตเมื่อจิตมีสติสัมปชัญญะสามารถรู้เท่าทันอารมณ์คือความคิดของตัวเองได้ตลอด ความรู้ความคิดอันนั้นมันก็กลายเป็นภูมิปัญญาเพราะมันเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติ แต่ถ้าท่านเมื่อจิตของท่านท่านมีสติสัมปชัญญะหลักประกอบในเมื่อสัมผัสรู้อารมณ์ทั้งปวงแล้ว ไม่ยึดมั่นถือมั่นอยู่ในสภาวะปกติ สติประคับประคองจิตอยู่ตลอดเวลา เมื่อรับรู้อารมณ์สิ่งใดเป็นแต่เพียงว่าสัมผัส สัมผัสรู้แล้วก็ปล่อยวางไปสัมผัสรู้แล้วก็ปล่อยวางไป สภาวะจิตที่สงบในลักษณะที่เรียกว่าสงบสงบสงบเป็นตัวของตัวเองอยู่ตลอดเวลานั้น จะปรากฏอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นี่ขอให้ท่านพึงสังเกตอย่างนี้ นี่แหละคือจุดที่วิปัสสนาจะเกิดขึ้นจากสมถะ แต่เมื่อจิตของท่านอยู่ในสมถะนิ่งโดยไม่รับรู้อะไร แม้แต่ตัวของตัวเองก็ไม่รับรู้ไม่ได้จิตรู้อยู่ดวงเดียวเท่านั้น ในขณะนั้นวิปัสสนาไม่เกิดจริงๆแต่เมื่อวิปัสสนาจะเกิดก็ต่อเมื่อจิตออกจากสมถะมาแล้ว แล้วก็มาเกิดความคิดจิตเอาความคิดเป็นเครื่องรู้เป็นเครื่องระลึกของสติตามรู้ตามเห็นไป มันก็สามารถเป็นวิปัสสนาได้ และเมื่อจิตตามรู้ตามเห็นความคิดไปช่วงจังหวะที่มันจะสงบเป็นสมาธิถึงขั้นสมถะอีกทีนั้นย่อมจะเกิดขึ้น